สวัสดีครับ จากคลิปล่าสุดที่คือคลิปที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ห้าจุดแปด นะครับ ผมจะมาเอ่อต่อเขาเรียกอะไร อันเนี้ย output อ่า ก็คือ Z ของผมนะครับ ก็คือเอา state ที่ สิบสี่ กับ สิบเจ็ด มา OR กันนั่นเอง โอเค ผมจะไม่ให้ซ้ำกันอีกนะครับ สิบสี่ ของผม น่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้กับ สิบเจ็ด ก็คือซ้ายสุด อันนี้เราตั้งชื่อว่า output ชื่อว่า z z โอเค แล้วก็ลองรัน แล้วก็รอดูเช็คด้วยนะครับ ไม่มีไม่น่ามีแล้ว เพราะว่าตอบเพิ่มแค่นี้เอง แล้วผมก็จะไปทำของเช็ค timing diagram นะครับ อันนี้ชื่อว่า state นะครับ ไม่รีเวิร์สให้ผมนะโอเคใส่อยู่ข้างล่าง หัวข้อที่แปดผมเสร็จแล้ว ต่อไปหัวข้อที่เก้า <coughs> ทดสอบด้วยความถี่สูงนะครับ ก็คือเอ่อมากกว่าสิบเท่าก็ อ่าเดี๋ยวให้ตั้งเสียกันละกันเซตเป็นร้อยนะครับ โอ เอส ไอ เดี๋ยวต้องใส่เข้าไป S C K C S S C K ใส่โอเค เดี๋ยวให้ clock เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า no step โอ้แล้วก็ S C K เป็น ห้า ครับ สักครู่ ก็จะเปลี่ยนให้เป็น ห้านะครับ จะได้ตรงง่ายๆนะโอเค เดี๋ยวทดสอบด้วยความถี่สูง น่าจะให้ทำโค้ดที่ถูกนะครับ ก็คือข้อมูลที่ถูกใน C ตอนที่ ซี เอส เป็นหนึ่งเป็นอันนี้ไปดูที่ S C K เป็นหนึ่งข้อมูลที่ถูกของผมนะครับเลขรหัสนักศึกษาของผมก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่อันนี้เป็นหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็อันนี้หนึ่ง อันนี้เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งโอเค เดี๋ยวมาดูมาดู output กัน แล้วก็หัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือใส่บิตที่สี่ผิด บิตที่สี่ของผมก็คือเลขหนึ่งตัวนี้ครับ ผมจะใส่เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งโอเค เดี๋ยวไปดูตอนที่ C เป็นหนึ่งนี้หรอโอเค ตรงนี้บิตที่สี่ผิดนะครับ อันนี้ถูกหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็อันนี้เป็นจริงๆต้องเป็นหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เป็นศูนย์แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับสองตัวท้าย เลขสองตัวท้าย เลขที่ออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค แล้วเดี๋ยวหัวข้อที่สิบสองอันนี้เดี๋ยวค่อยทำนะครับเลยอ่าห้าสี่สองหกหนึ่งครบหมดแล้วไปลองรันกัน โอ้ my god ก็ไปดูกัน อันนี้คือตอนที่ถูกนะครับ ก็คือผมจะเช็คตึ๊ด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 ก็ถูกแล้ว มันจะ run state ไปเรื่อยๆสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามส่วน state ที่สิบสี่กับสิบห้าก็คือในตอนที่ state ที่สิบสี่กับสิบห้าตรงนี้นะครับสิบสี่สิบห้าปุ๊บไฟติดไฟดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บจนกว่า clock จะจนกว่า ซี เอส จะเป็นศูนย์ก็จะไป state ที่สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับ ก็คือย้ายไปสิบหกกับสิบเจ็ดตรงนี้ โอเคตึกตึกตึกจนกว่า ซี เอส จะเป็นหนึ่งอีกรอบนึง แล้วก็กลับไปที่ state ที่สองรอเช็คข้อมูลหน่อย ตอนนี้ไฟติดไฟดับไปเรื่อยๆเลยจนกว่า ซี เอส จะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งรอบใช่ไหมตรงนี้ ก็ไป state ที่สองเพื่อจะรอเช็คข้อมูลอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้มันบอกว่าบิตที่สี่ของผมผิด ผลใส่บิตที่สี่ของผมผิดก็คือ อันนี้คือหนึ่งบิตที่สองบิตที่สามบิตที่สี่ก็คือ state ที่เก้าครับ ถูกแล้ว ก็ก็ควรจะกลับไปศูนย์นะนี่ state ศูนย์แล้วก็ไล่เช็คไปเรื่อยๆ โอเคครับไปทำหัวข้อที่สิบสองหัวข้อที่สิบสองบอกว่า ทดสอบวงจรด้วยลำดับรหัสต่อเนื่อง ห้า ชุด โดยที่ลำดับ สาม ชุด โดยที่ลำดับที่ สาม ถูกต้อง อีก สี่ ชุดที่เหลือไม่ถูกต้อง โอเค พอ ก็คือชุดที่ สาม ถูกแต่ชุด หนึ่ง ชุด สอง ชุด สี่ ชุด ห้า ผิดนะครับ โอเค เรามาใส่ใหม่ ก็ จัดไป เซฟเป็น หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้ใส่ชุดที่ หนึ่ง ผิดนะครับ ก็ชุดที่ หนึ่ง ผมเอาบิตที่ บิตที่เท่าไหร่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บิตที่สี่ผิดแล้วกัน เหมือนเดิม บิตที่สี่ผิดก็คือ หนึ่ง นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ บิตที่สี่ผิดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์แล้วกัน จริงๆมันก็ผิดหมดเลย ใส่ข้อมูลที่ถูกไปก่อน หนึ่ง โอเค จนกว่า ซี เอส จะเป็น หนึ่ง อีกรอบ อันนี้ชุดที่สองนะครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ผิดชุดที่สามนะครับ เอ้ย ผิดบิตที่สาม หนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าให้ใส่ชุดที่สามถูกนะครับ ไปดูก่อน ซี เอส เป็น หนึ่งรอบแรก อ้าว ชุดที่สามของผมอยู่ตรงนี้ โอเค หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ศูนย์นะครับ <coughs> แล้วก็หนึ่งอีกสามตัว หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง โอเค แล้วก็ไปดูที่นู่น ที่ชุดที่สี่ผิด ชุดที่ห้าก็ผิด ชุดที่สี่ผิดยังไงดี หนึ่งทุกตัวเลยแล้วกัน ชุดที่ห้าก็ผิดนะครับ ก็ศูนย์ทุกตัวเลยแล้วกัน โอเค ก็ไปลองเทสดู ไปดูกัน ก็ชุดแรกนะครับ ก็เป็นชุดที่ผิด <coughs> ใช่ไหม ชุดแรกชุดที่ผิดผมใส่อะไรไปบ้าง ผมใส่ หนึ่ง ก็คือเช็คแค่นี้ ก็ state ที่ห้าคือ กำลังจะเช็คก็คือผิดแล้ว มันก็ไม่ต้องเช็คต่อ ไปข้อมูลชุดที่สอง ชุดที่สองครับ ผมใส่ถูกเกือบหมด แต่ก็ไปผิด ผิด ชุดที่สาม ก็ผิดแล้ว แล้วข้อมูลชุดที่สี่ครับ อ้าว ถูก อ๋อ ก็ถูก ถูก ถูกแล้ว เพราะว่า ไม่ใช่ ชุดที่สี่ ชุดที่สาม หนึ่ง สอง สาม อืม ข้อมูลชุดที่สาม อะไรเนี่ยอันนี้โอเค ก็ไล่ state มาเลยครับตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามอ่ะก็พอถูกปุ๊บสัญญาณไฟก็จะขึ้น อย่างนี้นะครับ ขึ้นขึ้นไปเรื่อยจนกว่า ซี เอส จะเป็นศูนย์ตรงนี้เห็นไหมจะเป็นศูนย์ก็จะเปลี่ยน state จากสิบสี่ สิบห้ากลายเป็นสิบหกกับสิบเจ็ดไฟก็ติดระดับโอเคอย่างนี้นะครับจนกว่าจะ ซี เอส จะเป็นหนึ่งใหม่แล้วก็วงจรก็จะเริ่มรับค่าใหม่เข้ามานะครับ ก็คือจะไปเช็คอีกหนึ่งรอบ อันนี้ผมให้เป็นหนึ่งหมดเลย ก็มันก็จะผิดที่บิตที่เท่าไหร่ผิดบิตที่สามบิตที่สามก็หนึ่งสองสามจะผิด state เจ็ดหลังจาก state เจ็ดก็ไป state ศูนย์โอเค ข้อมูลชุดที่ห้าก็ผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมนี้หนึ่งสองสามสี่สี่ถูกเฮ้ยสี่ผิดต่อไปดูข้อมูลชุดที่ห้าชุดที่ห้าของผมก็เป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ก็ตัวแรกมาก็ผิดแล้ว state สามมาก็ไป state ศูนย์แล้วโอเคครับสำหรับวิชาดิจิตอลนะครับ ก็ทั้งสิบสองคลิปเดี๋ยวผมค่อยรวมกันอีกที ผมนายยศกรกุลธรรมนิตถ้าพูดผิดตรงไหน ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ